นี่ก็เริ่มเพิ่งจะเริ่มเดินดีขึ้นเพราะว่าเขาเจ็บขาเพราะว่าวัวใหญ่เวลาเจ็บขาน้ำหนักมันเยอะ รักษายากมาก
ใหญ่ใหญ่เต็มที่เท่าไหร่
แล้ว วัวเนี้ยถ้าใหญ่เต็มที่ต้องแตะ800 โล ซึ่ง ไม่ใช่ของไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับแม่พันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีคือ500 โลบวกลบพอเป็นกลางๆมีสรีระความเป็นผู้หญิงเขาก็จะแอนอะไรเงี้ยโอเคแต่นี่ดู body ของเขาเขาจะคล้ายตัวผู้มาก เห็นไหมกระดูกใหญ่
อย่างนี้ได้กล้ามเลย
โครงสร้างมันใหญ่มากแต่ว่าคนเลี้ยงวัวแรกๆจะชอบ คนเลี้ยงวัวแรกๆจะชอบแต่จริงๆไม่ดีนะครับ
มันใหญ่อย่างนี้
วันหนึ่งมันกินเท่ากันกับตัวอื่นแต่มันต้องเอาอาหารที่มันกินน่ะไปเลี้ยงตัวมัน แล้วมันไปส่งไปให้ลูกนิดเดียว นึกออกไหม แต่ว่าตัวอื่นน่ะเฟรมกลางๆทั่วๆไปกินเท่ากัน พอมันเลี้ยงตัวมัน พอมันเลี้ยงตัวมันหน่อยเดียวที่เหลืออาหารจะเหลือถึงลูกเยอะมาก แล้วก็ เมื่อถึงเวลาที่เขาให้ผลผลิตอ่ะลูกวัวเมื่ออายุ6 เดือน บางทีไอ้พวกเนี้ยลูกวัวหนัก180 โลแต่ไอ้พวกวัวพวกนั้นนะเฟรมกลาง หนัก200 กว่าโลลูกวัว เพราะว่าเขากินไม่เยอะเขาเลยส่งไปให้ลูกได้เยอะ เพราะว่ามันอยู่ในฝูงเดียวกันมันกินได้เท่ากันทุกวันตอนที่มันเข้ากินน่ะปากของมันน่ะกินเท่ากันทุกตัวแต่สรีระของมันใหญ่มันก็เริ่มเลี้ยงตัวมันเยอะขึ้น อันนี้ แต่คนเลี้ยงวัว ถ้าเพิ่งจะเลี้ยงจะตัวใหญ่ๆจะมีเสน่ห์มาก
คนจับตามอง
ผมขนาดผมเลี้ยงมานานแล้วผมยังอดไม่ได้แล้วเพราะเขาขายกัน40,000นี่ซ่อมไปหลายหมื่นแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ลูก อย่างเงี้ยครับเป็นเฟรมกลาง อันนี้เป็นลูกผสมเล่นะครับ แต่ว่าลูกของเขาจะเป็นลูกผสมบีฟมาสเตอร์เพราะผมผสมบีฟมาสเตอร์ไป แต่ตัวนี้ก็คือข้อเสียของเขาก็จะมีความดุ เวลา ที่ตัวไหนดุเราก็จะต้อง
อ๋อมันหนัก
เวลาดุใช่ไหมครับ ก่อนคลอดเราจะต้องมีห้องส่วนตัวให้เขาเพราะอะไรเขาจะห่วงลูกมากพอเขาห่วงลูกอ่ะใครเข้าใกล้เขาซัดหมด แต่อันนี้คือสายพันธุ์ที่ผมไม่แนะนำ นะอันนี้ไม่ดีเพราะว่าถ้าผมมีปริมาณเพียงพอวัวพวกนี้ถูกจำหน่ายออก ใครกินคนต่อไปช่างมัน
พันธุ์อะไรครับเนี่ย
อันนี้แม่เขาจะเป็นลูกผสมเล่แต่ตัวลูกเขาจะเป็นลูกผสมบีฟมาสเตอร์
พี่เดินไปขายทั้งหมดไปไหนวะ
เดี๋ยวเราเข้า ครับว่า ฮะ อ๋อตัวที่มีป้ายจะเป็นลูกผสมบีฟมาสเตอร์แล้วครับ วัวที่นี่จะไม่มีเขาเพราะว่า เราทำการสูญเขา เมื่อเวลาที่เขาอายุประมาณเดือนครึ่งไปแล้ว เราจะทำการสูญเขา ก็ถ้าที่เห็นลูกตัวเล็กนั่นก็เพิ่งจะสูญไป จะไปเห็นตุ้มๆอยู่
โอ้ยฉันเลี้ยง
เพราะว่าแม่พันธุ์น่ะถ้ามีเขามันจะเป็นอันตรายถ้าเผอิญว่าเขาสู้กันนะเขามันอาจจะไปงัดแล้วทำให้ แม่วัวแท้ง ซึ่งเป็นการสูญเสียแต่ว่าถ้าไม่มีเขาแล้วงัดมันก็ไม่แท้ง มันลดการสูญเสีย ครับ
ได้ไหม
ครับลดกัน
ไอ ชาโลเล่เนี่ยมันต้อง มาเป็นลูกผสมใช่ไหมครับถึงจะเลี้ยงในไทย
ใช่ครับทะเลเนี่ยมันเป็นวัวเมืองหนาว ทีนี้ อย่างเงี้ยก็ลูกผสมแค่ไม่เกิน 75% ถ้าไม่เกิน 75% น่ะ เล่จะอยู่ในประเทศไทยที่ไหนก็ได้ และการจัดการยังจัดการอากาศก็คือเขาปรับได้ คือยังทนร้อนอยู่ ยังทนร้อนอยู่หลอดไฟสีเหลือง หลอดไฟสีเหลืองเนี่ยจะเป็นหลอดไฟยี่ห้อไบโอบับ23 วัตต์ผมลองหลอดไฟทุกชนิดที่ว่าป้องกันยุงไบโอบับ23 วัตต์ดีที่สุด ไม่มีกระทั่งยุงครับไม่มีกระทั่งยุงไม่มีกระทั่งแมลง แต่หลอดไฟอย่างอื่นก็กันยุงได้บ้างแต่มันยังไม่กันแมลงซึ่งไอ้พวกยุงกับแมลงมันก็เป็นเหตุให้ทำให้เกิดสุนัข
เออ
ไบโอบับ
ไบโอ
23 วัตต์
แถวบ้านเราแล้วก่อไฟครัว
แพงเหมือนกันนะ200 กว่าบาทนะ
เออ
ครับมันไม่มียุงพอมันไม่มียุงมันเหมือนว่ามันไม่ถูกดูดพลังงานออกไปไม่ถูกดูดเลือดโอ้ตอนนี้มันถูกดูดเลือดนะ มีนะ จุดไหนที่มียุง
เอาก่อไฟแล้วก็บ้านอยู่ก่อไฟอยู่
เออมันเนี่ย
ไบโอบับ
เอาเรียนเชิญเข้าห้องในครับ
อ่ะ
ไปไปดิ จบไปดิ
เอาก็ดีเลยไม่ต้องก่อไฟให้ยากไง
ไอ้มอสมึงจำได้ไหมใบอะไร ใบโอบับ
อืม นู่นเข้าไปไวนะเดินฟื้อฟื้อฟื้อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจุดไปเลย
แม่จะมาคล้องกันเองก็
คล่องเป็นด้วยเหรออย่างเงี้ย เออคว่างเป็นด้วยเหรอ
แค่ไปแค่มากก็เป็นล้าน
โอ้ยเอาไปปลูกพวกหอมผักชีอย่างดีเลยกัน โอ้ขนเหลี่ยมครับวะ
ผมขออนุญาตยืนอยู่บนเด้อถ้าใครมองไม่ชัดก็ยืนข้างบนได้มันเห็นนั่นแหละ ต้องออกเหล็กให้แน่น เวลาเรากินเบียร์กินเหล้าเราจะได้ไม่เซ ตอนเย็นๆเนาะ
มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย
อันนี้กินต่างหากอันนี้กินต่างหากใช่ไหม
ครับคือ มันมีความเหมาะสมของแต่ละฟาร์มไม่เหมือนกันใช่ไหมครับคือผมพยายามคิดว่า ประเทศไทยเมื่อไหร่มันจะมีฟางก้อนกลมๆใหญ่ๆเหมือนเมืองนอกเพราะว่าพื้นที่บ้านเราอัดฟางบางที่ยังยากอยู่เพราะว่าอย่างโซนอีสานอะคันนาเขาจะเยอะมาก การอัดก็จะยากเพราะถ้างั้นผมมองเลยว่าไม่มีหรอกไอ้ก้อนกลมๆใหญ่ๆเหมือนฝรั่งยากผมก็เลยว่า
อ๋อ
มาคิดทุกอย่างเพื่อจะว่ารองรับฟางที่เป็นก้อน ทีนี้ฟางที่เป็นก้อนในตัวนี้ผมที่ผมคิดมาว่าอย่างหนึ่งเนี่ย รางตัวเนี้ย ไอ้เหล็กตัวเนี้ย มันจะกันวัวงัด ไม่ให้ฟางเนี่ยออกมาตรงนี้ เราไม่ต้องเก็บ เหล็กตัวเนี้ยเหล็กตัวล่างเนี่ยมันจะเป็นการกันงัด อาหารงัดฟางเราไม่ต้องไปเก็บไปกวาดเพราะว่า มันยกหัวมาหน่อยมันโดนก็จบละมันต้องใช้วิธีการถอย
ปกติเวลามากินเนี่ยมันจะดึงสะบัดใช่ไหมสะบัดปั๊บมันจะกระเด็น
ใช่ครับใช่ครับ
ปกติมันสะบัดอยู่แล้ว
แล้วก็พอผมก็เลยมาทำไอ้ชั้นสองเพิ่มขึ้น
ก่อนเองไงยุงเนาะยุง
รูมันก็จะเป็นรู15 คูณ 15 เซน
มันจะร่วง
ต้องไม่เกินนี้ ถ้าเกินนี้ปุ๊บจะหลุดเยอะหลุดเยอะแล้วเราจะเสียหาย มันดึงมันไปได้ทั้งแผ่น ถ้ารูเนี่ยไม่เกิน15 เซนโอเคสวยเลย มันประหยัดพื้นที่เพราะว่าพื้นที่ผมวิจัยไว้ว่า1ไร่ที่ผม เก็บพื้นที่ไว้เนี่ยผมอยากได้45แม่แล้วต้องเป็นแม่ที่มาตรฐาน แล้วก็ลูกต้องสวย
อันนี้ผลิตลูกขายเลยไหม
ไม่ใช่ครับผมผลิตลูกขายผมเป็นต้นน้ำผมจะไม่ขุนต่อเพราะถ้าผมขุนต่อผมจะไม่มีเวลาไปศึกษาพันธุกรรม เป็นปล่อยให้เป็นหน้าที่คนชอบขุน แล้วก็พันธุ์พวกนี้ ที่เราจะเห็นมันจะหลากสีใช่ไหมครับผมเริ่มต้นจากลูกผสมเล่อันนี้จะเป็นเล่เป็นแสนตัวนี้จะเป็นแมงแสนที่ผมมี เนี่ย ก็จะเป็นแสนกำแพงแสนสีเขาจะเข้มๆคล้ำๆหน่อยเพราะเขายังมีความเป็นวัวไทยปนอยู่ทีนี้ ผมขอใช้ว่าผมเอาลูกผสมเล่ลูกผสมกำแพงแสนมาทำลูกผสมบีฟมาสเตอร์เพราะว่าบีฟมาสเตอร์เนี่ยมันเป็นวัวสายพันธุ์จริงๆมันเข้ามาหลายปีแล้วแต่ว่าทุกคนอาจจะยังไม่คุ้นหู บีฟมาสเตอร์จะเป็นพันธุ์ที่เชื่อง น้ำนมเยอะมาก คลอดลูกง่ายมาก เราจะสามารถสร้างฝูงได้เพราะว่าผมลองกระทั่งว่าเนี่ยปล่อยให้มันอยู่ในฝูงแล้วปล่อยให้มันคลอดอันนี้จะเป็นฝั่งอันนี้จะเป็น รอคลอดทั้งหมดเพราะว่ารอคลอดกิจกรรมเขาจะน้อยเราให้วันละ2 โลพอ อาหารวันละ2 โลต่อวันแล้วก็ฟางนี่มาตรฐานเลย4 ตัว 1 ก้อนต่อวัน
อืม
4 ตัว 1 ก้อนต่อวันวันก็เฉลี่ยแล้ววันหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ30 บาท ถ้าฟางเราซื้อถูกกว่านี้หรือว่า พี่น้องเรามีฟางเป็นของตัวเอง เนี่ยผมซื้อมาป้อนหนึ่ง28 บาทนะ ผมซื้อมา28ผมซื้อแพงอยู่ เนาะ
28ยังถูกนะเพราะว่าตอนเนี้ย35 ถึง 40แล้วฟอนหนึ่ง
ถูกนะแถวบ้านผม 35เอง
ปีหนึ่งผมจะซื้อครั้งเดียว
เออ
<laughs> แพงกว่านี้อีก
ไอ้ก็ซื้อตอน
ภาคกลางทำนาทั้งปีไง
ปีหนึ่งจะซื้อฟางครั้งเดียวเพราะว่าช่วงเวลาที่มันถูกสุดแล้วมันเยอะสุดมันจะเป็นช่วงเก็บเกี่ยวช่วงมกราธันวามกรา ผมก็จะพยายามเก็บให้เยอะที่สุดเพราะว่าเราก็รู้เลยว่าเราใช้เท่าไหร่เรามีวัวเท่าไหร่เราหารด้วย4เลยเพราะว่า4ก้อนหนึ่งอ่ะคุม4ตัวต่อวันและอาหารเนี่ยคือเฉลี่ยเลย3 กิโลต่อตัวต่อวัน
แถวนี้มีคนซื้อมูลไหมนะแถวนี้มีคนซื้อมูลไหม
ขี้วัวนะไม่พอขายเลยครับ
อืม
ไม่พอขายยิ่งถ้าเราอยู่จุดนั้นใช่ไหมแล้วเราสามารถไปติดต่อแถวคลองไอ้ปทุมคลอง14
แล้วก็
15ได้ ตรงนั้นน่ะมันจะเป็นดงที่ว่าทำ ไม้กระถาง เขาซื้อถึงลูกละ35 บาทถึง40 บาทนะครับ ถ้าเราไป connection ตรงได้ไปติดต่อโดยตรงได้ที่วัวเนี่ยครับ เขาซื้อถึง35 40 บาท แต่ของผมผมเก็บขี้วัวไว้เข้าไร่หมดเลยเพราะพ่อผมเขาแก่ไร่อ้อย ทำไร่เพราะผมดีใจมากที่ว่าได้ ขี้วัวฟรี ทีแรกก็นึกว่าเขาจะมาเอาที่ไหนได้ต้องจ้างรถเข็นเอาไปให้พ่ออีก ก็จะเป็นลูกผสม Beefmaster เนี่ยคือมันจะทนร้อน แล้วเขาจะคลอดง่าย ตอนนี้ผมทดลองกระทั่งว่าให้มันคลอดเองในฝูงโดยที่ว่าเราไม่ต้องกั้นห้อง เพราะว่าวัวสายพันธุ์อื่นยังมีปัญหาที่ว่าเวลาที่เขาเกิดลูกแล้วมันจะดุ พอดุเสร็จมันจะมีปัญหาบางทีก็เหยียบลูกมั่งอะไรมั่งซัดกันเองมั่งอะไรมั่งใช่ไหมครับ แต่ว่าไอ้พันธุ์ลูกผสม Beefmaster มันคลอดง่าย แล้วมันมาช่วยกันดูแล
ใจเย็น
ช่วยกันเลีย ช่วยกันอะไรดูแล แล้วเขาจะไม่มีอาการดุ ซึ่งไอ้อย่างไอ้ตัวที่ว่าหันหลังให้เราอะสีแดงๆเนี่ย อันนี้คือจะเป็นลูกผสมที่เขาเรียกอะไรนะ เลือดสามมันระดับ3มันจะใกล้เคียงพันธุ์แท้ พันธุ์แท้ของเขาจะคล้ายๆแบบนี้แหละครับ ครับ แต่ว่าสีอย่าไปคำนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นขาวแดงดำมันสามารถเป็นได้หลากสีบางทีก็หน้าโทหน้าขาวมาเลย แต่ว่าผมเวลาผมซื้อขายผมจบที่หัวกิโล เพราะผมต้องการ
ตอนนี้โลเท่าไหร่
โลหนึ่งถ้าเป็นตัวผู้ตอนนี้โลละผมตั้งไว้ที่130
ตลาด
บาทเมื่ออายุ7 เดือน 7 เดือนไม่เกิน11 เดือน โดยมากคนจะซื้อไปทำพ่อพันธุ์คุมฝูง เพราะว่า หลังจากนั้นอ่ะเมื่อเดือนที่12ไปแล้วผมจะขายแค่โลละ100อันนี้ไปเป็นพ่อครัวแล้ว
อืมพ่อขอคุมควรละ
<laughs> อันนี้พ่อครัวแล้ว
เขา ศูนย์เขาแต่เล็กอะ
ร้อยเดียว
ศูนย์เขาแต่เล็กก็จะมีพอออกมาประมาณเดือนกว่าปั๊บเนี่ยก็จะมีตัวที่เขา
โล 100 บาทพอครับ 100 บาท แต่ว่าตัวไหนที่ว่ามันเขาเรียกว่ามันสอบผ่าน มันรูปหล่อเขามาให้ราคาเอง
มันจะมีแบบตัวเล็กร้อนที่กับตัวธรรมดาตัวปูนขาวอะ
ตัวเมียยังไม่ขายตัวเมียยังไม่ขายตัวเมียต้องมีโลละ300
พอคนปั๊บขาวเลย
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งก็
ใช่ครับ
ผม
ถ้าตอนเล็กมันยังไม่เจ็บ
อันนี้ผมขออนุญาตบอกข้อมูลจริงเลยนะว่าเมื่อรอบก่อนอ่ะผมให้อาหาร
ตอนนี้เดี๋ยวมันเล็บเล็บปั๊บก็เอาไอ้ปูน
อ้าวที่พูดมายังไม่มีงานเลย
เฉลี่ย จริงคือหมายความว่าผมก็รออยู่เหมือนกันว่ามันจะหนักเท่าไหร่เพราะกิโลมันมีใช่ไหมตอนนั้นนะผมวิจัยไว้ว่า2
ใช่ปูนเล็บ พอโตปั๊บตัวใหญ่เนี่ยทนนะโตที่เดียว
กิโลแล้วเฉลี่ยฟาง เมื่อวัวอายุ6 เดือนนะมันหนัก210 โล ก็โตวันละโลนิดๆใช่ไหม180 วัน200 โลก็โลนิดๆแต่ตอนนี้ผมอัพอาหารขึ้นมาเป็น3 กิโลต่อวัน3 กิโลต่อวันผมก็อยากจะรู้เหมือนกันเพราะไอ้พวกนี้มันเพิ่งจะ 3-4 เดือนกัน พอผ่านกิโลแล้วผมก็จะรู้ว่า6 เดือนเนี่ยมันหนักเท่าไหร่
เราจะได้มาตรฐาน
เราก็ได้รู้ว่าไอ้2 โลกับ3 โลเนี่ยอะไรกำไรเยอะกว่า ถ้า2 โลกำไรเยอะกว่าเดี๋ยวถอยลงมา ก็กำไรต่อวัน
อืม
มันเหมือนเราถ้าเราเลี้ยงแม่วัวแล้วถ้าแม่วัวท้องนะครับ วันหนึ่งอ่ะเราจะก็เรียกอะไรนะเราจะเสียค่าใช้จ่ายในการให้อาหารนะประมาณ35 บาท step ผมนะอาหาร3โล3โลโลโลละ8บาท8 3 24ฟางอยู่6บาทก็30บาทคูณด้วย365วันก็ประมาณ 9,000 นิดๆ 9,000 นิดๆเฮ้ยเราคูณด้วย450เหลือตอนยันมันหย่านมขายได้เลยอ่ะ ก็อยู่ที่ประมาณ13,000 13,000ใช่ไหมต้นทุนถ้าเราขายได้26,000เราได้กำไร100%ต่อรอบ เราคิดง่ายๆมันคิดหยาบๆคิดหยาบๆเลยว่าวันหนึ่งมันกินเท่าไหร่ ถ้ามันท้องแล้วอ่ะ450วันก็คือ9เดือน ในตัวมันใช่ไหมแล้วก็6เดือน หลังหย่านม ก็450วัน450วันนี่ประมาณ13,000ถ้าตัวผู้นี่ผมก็ลอยลำอย่างเมื่อวานก็มีคนจบไปแล้วเนี่ยไอตัวลายนั่นนะครับ30,000
เล็กๆกันนะ
ครับ เดี๋ยวเขาก็7 เดือนเขาก็มาจับเนี่ยคือเหมือนว่า
เขามาจองใช่ไหม
เขามาจองไปทำพ่อเพราะว่าคะแนนของเขาอะมันรูปหล่อ มันรูปหล่อมันก็ยังไม่ตายตายยากหน่อย <laughs> ถ้าตัวไหนรูปไม่หล่อก็จะตายไวหน่อย
จุดหัวหันจุดหัวหัน
ใช่ครับ
มีคนถูกชะตา
เรื่องยุงที่นี่จะไม่มีเพราะว่าพื้นที่ของผมเป็นพื้นที่ที่เป็นน้ำหลากน้ำชลประทานมันจะไม่มียุงเพราะว่าน้ำแอ่งน้ำขังเนี่ยจะยุงเยอะอย่างสุพรรณเนี่ยเขาทำนา พอทำนาพอน้ำเข้านาเสร็จปุ๊บก็คือมันเป็นน้ำนิ่งยุงมันจะวางไข่ให้สบายๆพวกนั้นจะต้องก็เรียกอะไรนะถ้าเลี้ยงวัวในพื้นที่ตรงนั้นต้องมีมุ้งครับไม่งั้นยุงกินหมด ไม่งั้นยุงกินหมดแล้วยุงเป็นปัญหาของโลกอะไรนะพี่ พยาธิเม็ดเลือดนะไอตัวนั้นตัวร้ายมากตายโดยที่ว่าตายตอนตกเราไม่รู้ว่า ถ้าเลี้ยงวัวถ้าใครสนใจอ่ะก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวขอเบอร์โทรผมไว้หรือว่าอะไรเพราะว่าผมอยาก จะให้ข้อมูลที่เป็นปัญหามากกว่าเพราะว่าบางทีเขาบอกแต่ว่า เลี้ยงแล้วรวยอ่ะ มันมีเหตุของมันนะว่าตรงไหนที่มันเป็นปัญหาเราอยากบอก ทั้งพันธุกรรมทั้งการเลี้ยงทำไมถ่ายเหลวอะไรเงี้ยเรามีวิธีแก้ แต่ว่าอย่างฟางเนี่ยผมวิจัยที่ว่าผมอาหารฟางเพราะว่าพื้นที่ผม ผมไม่มีพื้นที่มากพอที่จะแบบเฮ้ยฝรั่งแม่ง5 ไร่ต่อตัวใช่ไหมครับพี่
ใช่ 4 ไร่ต่อตัว
อ๋อ แล้วผมเดี๋ยวตังค์นี่เอาที่ไหนไปซื้อที่ที่มันแพงกว่าวัว ผมก็เอาไร่หนึ่ง45แม่ไปเลย <laughs> เหล็กเราซื้อได้ปูนเราทำได้ใช่ไหมแต่ที่มันซื้อไม่ได้มันแพง
ไอ้สี่ไร่ต่อตัวเนี่ยหมายถึงว่าเขาปล่อยนะเขาปล่อยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าเราขังแบบเนี้ย1 ไร่เนี่ยมันจะได้40 ถึง 50 ตัว
เห็นไหม
เพราะเราต้องแต่เราต้องหาอาหารให้เขากิน
แต่อันดับแรกนะครับที่เราเลี้ยงวัวเนี่ยครับอันดับแรกเลย เราต้องตั้งใจไว้ก่อนนะครับว่าการที่เราจะคัดวัวออกเราจะคัดออกจากอะไร ส่วนตัวผมที่ฟาร์มผมเนี่ย ดุนี่ผมคัดออกเลยอันดับหนึ่ง ถ้าดุนะครับผมจะคัดออกเลยเพราะอะไรถ้าตัวมันไม่แท้งมันก็ไปซัดตัวอื่นแท้ง ถ้าตัวมันไม่เจ็บมันก็ไปเล่นกับตัวอื่นเจ็บหรือบางทีแท้งทั้งคู่เจ็บทั้งคู่ซึ่งโอ้โหเรารอมันตั้ง9 เดือนในท้องเนาะ
เหมือนคนนะเหมือนท้องคนนี้
ดุคัด
อยากรู้อะไรถามมา
เนี่ยดูว่า
ดุต้องกลับไปคัดออกแล้ว
ไม่เห็นวัวท้องมันดุ
แล้วก็
เห็นวัวท้องมันดุเลยยังถามว่า
มัน ไม่รู้อะไรมันกัดเลยแหละ
อันดับที่หนึ่งที่ผมตั้งไว้เลย
คนมันดุไหม
ดุคัดออกแล้วก็อันที่สองคือให้คะแนนว่าน้ำนมไม่ดีที่คัดออก คำว่าน้ำนมไม่ดีคัดออก น้ำนมไม่ดีนี่เราดูตอนไหนไม่ใช่ว่านมลงมาเยอะๆอันนี้ไม่ใช่นมต้องอยู่ในฐานตัวมัน ซึ่งถ้านมออกมาเยอะเวลาที่มันเดิน ขาหลังจะเตะเต้า พอขาหลังเตะเต้าเดี๋ยวก็เต้านมอักเสบอันนี้คือไม่ใช่ว่าดีนะถ้าใหญ่ภายนอกต้องใหญ่ภายในแล้วน้ำนมเยอะถามว่าน้ำนมเยอะ
ใหญ่ใหญ่ชิดชิด
บอก
ใหญ่ที่ว่าใหญ่ชิดชิด ท้องมัน
ใช่ครับใช่ครับให้เขาอยู่ในฐานตัว
อยู่ที่เตามันนะเตามันแต่ถ้าเตาขยายใหญ่ไปแล้วปั๊บเวลาเดินนะมันเตะกันไงก็ตุ้นเลยนะ
ใช่
เออมันเบียดขา
ตุ้นให้ติดออกเลยใช่
ใช่ใช่ครับ
แสดงว่านมยานไม่ดีใช่ไหมครับ
นมยานไม่ดีต้องคัดทิ้ง
คนดีไหม
คนก็ไม่ดีด้วย แต่มันจะคัดเราทิ้งไม่ใช่เรา
เสียใจด้วย
ยังเมียผมดุผมจะคัดทิ้งก็ไม่ได้นมมันดี มันเลี้ยงลูกล่ำ
โอ้ยก่อน
เราให้คะแนนของนมดีก็ตอนที่เขาหย่านม6 เดือนผมจะชั่งกิโลถ้าชั่งกิโลปุ๊บเนี่ยคือผมจะมีคะแนนของผมตลอดใช่ไหมว่าถ้าเกิน210 โลแสดงว่าคุณให้ผลตอบแทนวันละโลนิดๆโอเคผมกำไรดี ทีนี้มันก็เหมือนว่าเราพัฒนาไปเรื่อยเฮ้ยตอนนี้มันไม่ได้แล้วถ้าต่ำกว่า220
ถ้าอยู่
โลนี่ผมคัดคุณทิ้งนะ
เขาเรียกว่าถ้าอยู่แล้วมีกำไรฉันให้
อืม
เพราะว่าเรามีเวลาคัดพันธุกรรมผมถึงได้ว่าผมจะไม่ยอมไปเสียเวลากับการขุน
เธออยู่ ถ้าอยู่แล้วเธอขาดทุนเธอไปซะ
เพราะถ้าเราเสียเวลากับการขุนหรือว่า
ใช่
งกอะเอาหมดเลยอะ
ถ้าเราไม่เอาใจเราไม่รู้เรื่อง
มันไม่มีเวลาทำพันธุกรรมครับ จนว่าแต่ก่อนมีแต่วัวใหญ่เสียหายเยอะมากตอนหลังก็คือเนี่ยวัวเฟรมกลางดีที่สุด
ใหญ่ มากก็ไม่ดี
ไม่ดีเลยนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีครับไม่ดีเอามากๆเลยถ้าสำหรับแม่พันธุ์แต่ว่ามันมีเสน่ห์นะสำหรับคนที่ว่าเพิ่งจะเลี้ยงเพราะว่าเขาหวังว่าถ้าแม่วัวใหญ่ลูกมันต้องใหญ่ บางคนก็ยังคิดว่า แม่วัวตัวเล็กมันจะไปให้ลูกใหญ่ได้ยังไง ก็แม่มันตัวเล็กจะให้ลูกใหญ่มีครับต่ำมีได้คลอดต่ำแล้วถ้าน้ำนมมันของมันดีนะ ตอนปลายทางเมื่อเขาหย่านม6 เดือนเนี่ยเขาก็หนัก200กว่าโลเหมือนกันแสดงว่ามันผ่านแล้วเราจะไปเลี้ยงตัวใหญ่ให้มันกินเยอะกว่าเดิมทำไม การจัดการมันยากกว่าเฟรมกลางดีที่สุด
ประหยัดอาหาร
มันประหยัดอาหารหลักๆเลยนะประหยัดอาหาร
เฟรมกลางนี่อยู่ในกลุ่มไหนบ้างครับ
500 บวกลบ
500
ครับ500 บวกลบ
เป็นพัน
ทุกสายพันธุ์ครับ
สายพันธุ์
สายพันธุ์ ถ้าเราเลี้ยงวัวเนื้อเราอย่าไป เราอย่าไปตั้งคำถามว่า มันหนักตันไหมพ่อพันธุ์หนักตันทุกตัวแหละครับแต่ว่าถ้าเราเลี้ยงวัวเนื้อก็คือเรากำลังหากินกับน้ำหนักเราถามเลยว่า
อะไรคือกำไร
ปีหนึ่งหนักเท่าไหร่20 เดือนหนักเท่าไหร่เพราะอะไร ถามว่าวัวพวกเนี้ยถ้าเราดูแลดีคืออัดตลอดอ่ะ
ถ้ามันกินแล้วเราขาดทุน
ประมาณ18 เดือนมันหนัก400กว่าโลถามว่า400กว่าโลมันเป็น
เราทำการค้าเนาะ
มันตายแล้วนะ เป็นเนื้อแล้วนะ เราจะไปสนใจทำไมว่ามันจะหนักเท่าไหร่เราต้องถามว่า ตอนที่เขา1 ขวบเขาจะหนักเท่าไหร่สายพันธุ์เนี้ย ใช่ปะอย่างสายพันธุ์เนี้ย1 ขวบเขาแตะ400บวกลบ กับว่าถ้าเป็นทั่วๆไป350เฮ้ย350มันแพ้นะเพราะอะไรวันที่เราเลี้ยงมันทุกวันเนี่ยต้นทุนเท่ากัน แต่สิ่งที่มันให้ไม่เท่ากัน
แค่ไปหา แค่ไป50แล้วเนาะ
ครับจริงๆสิ่งที่มันให้ที่ไม่เท่ากันบางทีมันไม่ใช่ที่ว่า วัวพันธุ์นั้นไม่ดีนะแต่ว่าวัวพันธุ์นั้นน่ะหมายถึงว่าทำไมผมเล่นบีฟบีฟไม่ใช่วัวที่ดีที่สุดแต่เป็นวัวที่เลี้ยงง่ายเพราะว่ามันทนร้อนทนความชื้นทนแมลงมันมีความส่วนผสมของบราหมันอยู่ 50% ทีนี้เล่เนี่ยไม่ใช่ไม่ดีนะเล่เนี่ยดี ถ้ามันอยู่ฝรั่งเศสหรืออยู่เมืองหนาว วันหนึ่งอ่ะอัตราการเจริญเติบโตมันสูงกว่าบีฟด้วยซ้ำแต่พอมันมาอยู่ในเมืองไทยอ่ะเราอยากจะสร้างฝูงใหญ่มันยากมากการจัดการโคตรสูงบางคนบอกเลี้ยงได้ไม่เลี้ยงได้บีฟเล่เลือดร้อยเลี้ยงได้เลี้ยงได้สบายครับเพราะอะไรเขามี5ตัวเขาก็มี5ห้องเช้าเขาอาบน้ำบ่ายเขาอาบน้ำเขาสร้างสิ่งแวดล้อมให้มันอยู่ได้สบายๆติดพัดลมให้อยู่ได้สบายแต่ว่าเมื่อถึงเวลาที่เราจะสร้างฝูง อยากมี100ตัวมี100ห้องพัดลม100ตัวไหวปะล่ะ
อ่า
ไม่ไหวนะ
ใช่ขี้เกียจเลี้ยงแล้วเลยจะให้ไกล
อันนี้ให้มันคลอดในฝูงไปแต่ถึงเวลาเราไปเก็บผลผลิตมาขาย เอาไว้เกษียณอยากได้ตังค์ก็ขายวัว ไล่รุ่นเอา
มันมีหลายแบบการเลี้ยงนะ อันนี้เขาเลี้ยงวัวสวยงามแล้วเน้นแม่พันธุ์ทำพันธุ์
ครับ
ต้นน้ำ
ครับ
กับอีกกลุ่มหนึ่งขุน
ครับ
ขุนเพื่อเนื้อ
ขายขุนเพื่อขาย
ขุนนี่คือกลางน้ำละต้องมาซื้อวัวตัวผู้ผมไปขุน
กลางน้ำละ ต้องมาเลือกดู
กลางน้ำคือคนชอบขุน
ไอ้นั่นอ่ะจะกินไอ้นั่นอ่ะจะกินอาหารเยอะเลยล่ะเราจะกินเต็มที่เลยงั้นมันโตไม่ได้เพราะว่าวัวแต่ละตัวมันมาแต่ละที่กันนะกินไม่เท่ากันเราไม่รู้มันกินเท่าไหร่แต่อย่างฟาร์มนี้เรารู้กินเนี้ยไอ้ฟาร์มนี้กินเท่าไหร่รู้มาผสมปั๊บกินเหมือนกันเท่ากันมันโตไม่เท่ากัน
ครับ
ทีนี้การโตของวัวเนี่ย
ยัง
ถ้ามันอยู่ที่ประมาณ500ขึ้นไป500 600เนี่ยมันเริ่มนิ่งแล้วนะ มันเริ่มนิ่งแล้วเพราะเหมือนพวกเราอายุประมาณ21 25โต25ปั๊บไม่สูงแล้ว พอกินอาหารเต็มที่ปั๊บออกข้างเลยอ้วนอ้วน วัวเหมือนกันพอประมาณ500 600เนี่ยมันไม่สูงไม่อะไรนะแต่มันจะอ้วนพออ้วนปั๊บเนี่ยถ้าเราปล่อยได้ปล่อยเลยอย่าเก็บ เพราะว่าถ้าเลี้ยงไปปั๊บยิ่งกินอาหารเปลือง
มันไม่โต
มันไม่ไป
เราไม่ได้
กว่าเดิม
กว่านั้นแล้วมันขึ้นช้ามากเหมือนพ่อ
อะไร
ใช่
แม่พันธุ์อ่ะ
มันเต็มที่แล้ว
ใช่ครับเหมือนกันเลย
เพราะว่าอย่างที่เก็บสถิติข้อมูลของลูกผสมบีฟมาสเตอร์นี่ก็คือ
เออต้องศึกษาตัวนี้ด้วย
ไม่เคยเกิน 22 เดือนหนัก550โลทุกตัว
แล้วเราอาจารย์ถ้าสมมติเราไปเอาสายพันธุ์ฟาร์มนี่สายพันธุ์ฟาร์มนี่ไปเลี้ยงเท่ากันเราทำมันไม่โตไม่เท่ากันเอาฟาร์มเดียวหรือเอาเหรอกี่ฟาร์มดีกว่า
ก็แล้วแต่เราอะเราเลือกเลยเราเลือกชอบแบบไหนอันดับแรกชอบก่อน
อืม
ชอบปั๊บเราจะทำกับมันได้ดี
ใช่
อย่างที่สองพอชอบปั๊บอันไหนดีกว่ากันก็จับตัวนั้นไว้ เราคนซื้อเราคนเลี้ยงเรามีสิทธิ์เลือกเอาฟาร์มไหนใช่
เรา เรารู้ เรารู้เราเลี้ยงไปเราก็รู้ศึกษาไปกับมัน
ใช่ครับใช่
ใช่ครับเราต้องเอาที่ชอบก่อนแล้วเราจะมีกำลังใจเลี้ยง
ใช่
ผมก็ชอบผมเล่นตั้งแต่ลูกผสมบาร์มันทั่วไปเพราะว่าผมว่าโอ้จะไปซื้อทำไมบาร์มันเลือดร้อยแพงจะไปหาซื้อก็ได้แค่ตัวเดียวไปซื้อลูกผสมได้ตั้ง3-4ตัวสุดท้ายผมก็ต้องขายลูกผสมไปซื้อบาร์มันเลือดร้อย มันตอบโจทย์เรื่องอาหารไม่เหมือนกันเลยชัดเจนว่าเขาถูกคัดพันธุ์มาอย่าง
ตอนนี้ในมหาลัยมีอยู่ไหมแต่
ในมหาลัยมีกำแพงแสนมีครับมี
แพง
ก็อย่างไอ้พวกนี้เป็นลูกผสม
เขาทำ
ลูกผสมชาโลเล่
โจเล่ทองแสน
ก็เป็นพันธุ์กำแพงแสนทีนี้ไอ้พันธุ์กำแพงแสนเนี่ยมันในเมืองไทยมันจะมีสองกลุ่มคือพันธุ์กำแพงแสนกับพันธุ์ตากพันธุ์ตากเนี่ยกรมปศุสัตว์เป็นคนทำ พันธุ์ตากจะใหญ่กว่ากำแพงแสนนิดนึง เพราะว่าพันธุ์กำแพงแสนมันจะมีเลือดพื้นเมืองอยู่ด้วยแต่พันธุ์ตากมันเป็นบราหมันกับชาโลเล่50-50เพราะตัวที่ใหญ่
อืม คล้ายๆว่าตีว่าชาเบเลยเนาะ
ของแท้
ใช่ใช่อันนั้นตัวใหญ่นิดนึง
เปรียบเทียบแต่มันก็ทนดี
แต่ว่า
ทนดีทั้งคู่
แต่ว่าถ้าราคาเนื้อน่ะมันจะราคาเท่าๆกันหมดเลย
ถ้าเป็นวัวเนื้อเราส่งให้กับกลุ่ม ราคาจะสูงขึ้นมาอีกนิดนึง
ครับ
มันจะมีค่าไขมันแทรกค่านู่นค่านี้ให้เยอะแยะเลยแล้วถ้าเราเลี้ยงเป็นกลุ่มหรือเข้าสหกรณ์เนี่ยมันจะมีค่าเลี้ยงมีค่าต้นน้ำสมมติว่าเราซื้อวัวขุนจากนี้ไปปั๊บเนี่ยเอาไปขุน
ก็หน่อยๆมันก็น่ารักอยู่หรอกเนาะ
แล้วไอ้คนที่เลี้ยงต้นน้ำเนี่ยไม่ได้เลี้ยงขุนนะแต่เขาก็ได้เงินส่วนจากเนี้ย
อ๋อ
มาให้
ลูกผสมบราหมันนะครับจะเป็นวัวตลาดล่าง
ส่วนต่าง
กับต่าง
วัวก็คือลาบเราอะลาบก้อยซอยห้างเราอะ
เป็นลาบเหรอ
ได้แค่นั้น มันไม่สามารถดึงตัวเองขึ้นมาทำสเต็ก เข้าภัตตาคารหรือว่าเกรดกลางๆหรือพรีเมียมได้แต่ว่าบีฟมาสเตอร์
ใช่ มัน
ชาโลเล่กำแพงแสนทำได้
อืม
แต่จริงๆแล้วต้นทุนในการเลี้ยงเหมือนกันแล้วก็ถ้าเราเป็นผู้เลี้ยงนะครับ
อืม
ณปัจจุบันเนี้ย
ฉลาดวิธีเลี้ยง
เท่ากัน โลละ100เหมือนกัน ไม่ต่างอยู่ที่ว่าถ้าเรา
บามันกับชาโลเล่นี่ราคาเดียวกัน
ถ้าต้นน้ำผมว่าราคาไม่ต่างดีไม่ดีตอนนี้ถ้าแถวบ้านผมไปซื้อมันต้องมี120นะวัวโครง เพราะว่าทางอีสานเลี้ยงวัวเยอะมากก็คือรถที่จอดอะรถพ่วงรถเทรลเลอร์รถอะไรไปอีสานหมดเลย
แต่ มันแพงต้องมา
ก็ตอนนี้ที่สุพรรณนะเขาไปตระเวนซื้อวัวจาก อีสานมา
เออ
แล้วส่งมาขุนที่นี่แล้วก็ส่งต่อ
ครับ
มาขุนเข้าตลาด
ด้านมันมากเด็กงัวขุนก็ไอ้จะเลิกประกอบ
เพราะว่าตอนนี้มันตลาดมันเปลี่ยนไปแล้วครับเพราะว่าอย่าง
เดี๋ยวนี้เขามาพัฒนาเป็นงัวขุนหมดเลย
เวียดนามจีนกัมพูชาใช้วัว
แต่อีสานก็ขุนนะอาจารย์แต่เขายังใส่เกี่ยวหญ้าอยู่
เยอะมาก
เขาถึงยังใส่เกี่ยวหญ้า
พอใช้วัวเยอะมากแบบ
เขตนางรองไปบุรีรัมย์
ต้นทางของเขาก็คืออีสานที่ตะเข็บชายแดนไปยันเชียงราย ตรงนั้นน่ะเขากำลังสอนให้ผู้เลี้ยงทางภาคอีสานเนี่ยเลี้ยงวัวแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็ซื้ออาหารไปเพราะว่าวัวเขาจะได้ไม่ต้องขยับคนที่ซื้อก็บอกอ้าวถ้าคนอีสานเลี้ยงวัวเป็นเขาจะไม่มาซื้อวัวที่นี่ก็จะขับรถมาทำไมไปกลับพันกว่าโล
ใช่
แล้ววัวก็โทรมค่าใช้จ่ายเขาก็สูงเขาไปสนับสนุนให้คนอีสานเลี้ยงตอนนี้คนอีสานเลี้ยงวัวเยอะมาก
พวกที่ขุนเขาเคยบอกว่าเขาจะไปหาซื้องัวตามตลาดนัดที่ตัวผอมๆอ่ะ
ไอ้นั้น
เขามากระตุ้น
ไอ้นั้นเลี้ยงเขาเรียกว่าขุนวัวโครง
เออ
วัวโครงคือจับบราหมันลูกผสมบราหมันวัวที่มันชาวบ้านเลี้ยงทั่วไปที่ไม่ได้ขุนอาหารกินพงกินหญ้ามาก่อน
เออ
อ่า
จ้ะ
เสร็จแล้วมาเลี้ยงขุน3 เดือน4 เดือนแล้วก็ขาย
กำไรดี
นี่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 
อันนี้กำไรไม่เยอะ
พอดีมันยืนอยู่ใกล้ๆกัน อันนี้นมไม่ดี เห็นไหมมันไม่เข้าหลังไม่เข้าอยู่ในฐานตัวเห็นไหมครับ
มันยาว
แต่มันก็จะเต้ามันก็จะเหี่ยวเนี่ยลูกมันดูดหมดแล้วเดี๋ยวมันก็ผลิตขึ้นมาใหม่ เลยตัวแดงนะครับเห็นไหม ไอเนี้ยเดินมีติดเต้าอักเสบแต่ตัวแดงเนี่ยที่ถัดไปน่ะเห็นไหม ฐานเต้านมของเขาอยู่ในตัว เขาเดินยังไงอะเต้านมเขาจะไม่โดนขา สบายเลยตัวนี้เป็นฐานเต้านมที่ดีมาก
ลักษณะอย่างนี้จะดีกว่าใช่ไหม
แล้วขนาดสีแดงจะดีกว่าครับสีแดงเนี่ยเพราะฐานเต้านมมันอยู่ในตัวเขาจะไม่ ผุดออกมา
ไม่ล้นออกมา
มันไม่ห้อย
ไม่ห้อยออกมาแต่เนี่ยก็คือเนี่ยเขาไม่อยู่ในตัวเลยห้อยออกมาหมดเลยนี่เดี๋ยวสักพักมันก็เต่งเพราะว่าลูกมันกินนมไปหมด
เดี๋ยวมันก็สร้าง
หวานก็เต่งออกมา
ของเรา
แต่ตัวนั้นจะสวยกว่าครับตัวนั้นจะสวยกว่าเนี่ยหนึ่งอย่างลูกผสมบีฟมาสเตอร์เนี่ยนะฐานเต้านมเขาจะอยู่ภายใน
ใช่
เวลาเดินมันปลอดภัย ครับแล้วก็พอมันห้อยอ่ะส่วนหนึ่งคือพอวัวเริ่มสูงจะเริ่มกินลำบาก
ปักตรงนี้ไปยังไงไป
ไปกินข้าวเที่ยงกันมั้ย เนาะ แต่ให้อาหารให้รอบเดียวนะ
แล้ว
ฝ่ายไม่กินแต่ฟางวากิว
ไอ้ ว่า
วากิว ถ้ารักกันจริงผมจะไม่อยากให้ใช้ให้ทำเลย วากิวถ้าเอาง่ายๆนะครับคนเป็นเจ้าของฟาร์มวัวนม วัวนมเยอะแม่งขี้เกียจรีดแล้วผลผลิตเยอะแล้วใส่วากิวไปเลยลูกออกมานั่นแหละ เขาเรียกอะไรนะใช้น้ำเชื้อของนอก เกรดมันแทรกจะใกล้เคียงว่าเกรดระดับ7 8 9อะไรที่เขาว่าละลายในปากเลยอันน่าได้แต่ว่าถ้าพันวากิวจริงๆนะขนาดอยู่เชียงรายอ่ะแกลงทุนทุกอย่าง แทบจะยกญี่ปุ่นโกเบมาเลยอ่ะ ยังทำไม่ได้เลย
ไม่ได้ใช่ไหม
10 ตัวได้2 ตัวก็ยิ้มแล้ว ที่เหลือแล้วคิดดูดิขาดทุนเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ผมเห็นเขาเลี้ยงอยู่
ไอตัวที่เจ็บเขาไม่โชว์
บ้านนี่ใหญ่มันยาวเลย
เนี่ยขนาดวัวแคระเนี่ย ตัวเขาจะกินเท่าไหร่เองแต่ลูกเขาใหญ่มาก ตอน6 เดือนลูกเขาก็200 กว่าโล
ของเนาะ แล้วทำไมมันถึงของตาดำ
เกี่ยว
อ๋อ ถ้าสายพันธุ์บีฟมาสเตอร์เห็นไหมตัวนั้นก็หน้าลาย ตัวนั้นก็ลายเสือเห็นไหม
อ้วนเลยตั้งท้องใหญ่
ขาวแดงดำเป็นได้ทุกอย่างถ้าสายพันธุ์บีฟมาสเตอร์นี่ก็ลูกผสมบีฟมาสเตอร์ นี่ก็ลูกผสมบีฟมาสเตอร์นะเป็นได้หมดขาวแดงดำ
ตาของตา
มันนอนดึกดูสิให้ดีครับ
คิดว่ามันแต่งหน้ารอ คิดว่ามันแต่งหน้ารอ
นอนดึก